เขาประกาศให้มีการประชุมเลือกตั้งกำนันคนใหม่แทนกำนันพงษ์
นายอำเภอก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านทุกคนเนี่ยมาเสนอชื่อว่าใครควรจะเป็นกำนันคนใหม่
แม่นี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
ผู้ใหญ่สีนะสู้แกไม่ได้หรอกโว้ย
ไปหว่านล้อมผู้ใหญ่บ้านคนอื่นๆให้เลือกคุณขึ้นเป็นกำนัน
งานนี้นะ กำนันเป็นของผมแน่นอน
ผู้ใหญ่ออสจะต้องโทรรายงานคนที่อยู่เบื้องหลังแน่
ๆคุณจะสืบให้รู้ใช่ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ทำไมถึงมีเงินเข้าออกบัญชีพ่อ5 ล้าน วันเดียวกับที่พ่อตาย ฉันอยากจะมาขอร้องให้คุณช่วยอ่ะ ฉันอยากรู้ว่าใครโอนเงิน5 ล้านเข้าบัญชีพ่อฉัน ถ้าคุณช่วยฉันอ่ะ คุณอยากให้ฉันตอบแทนอะไรคุณ ฉันยอมทำทุกอย่างเลย
คือโอ่งอยากรู้ข้อมูลในบัญชีธนาคารนะครับพี่นิก ได้ใช่ไหมครับพี่นิก
ได้เหรอ
อีก1 ชั่วโมงเนี่ยพี่นิกจะกลับมาทำเรื่องให้ที่คุณบอกว่า คุณจะยอมตอบแทนทุกอย่างที่ผมต้องการใช่ไหม
คุณอยากให้ฉันทำอะไรอ่ะ
ลิ้นกับฟันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี
มากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกกิ้งโครงหัวลงมาก็พรงนกเอียงอ้อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา
เสือกับสิงก็ข่มกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกที่เรื่อยไป
ไอ้เธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฮะ
ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ถ้าจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ มาเรื่อยๆเลยครับ
มีอีกสี่นะคะ
10 ทับ 1นะครับ น่ารักมาก
นี่สั่งมาเยอะขนาดนี้กินให้หมดนะ
ไม่หมดก็เห็นเป็นไรนี่ครับคุณ ก็คุณเลี้ยงนี่
รีบกินสักทีเถอะคุณ
คุณนี่พูดจาไม่น่าช่วยเหลือเลย พูดเพราะๆสิครับจ๊ะจ๋าเนี่ยเป็นไหม
รีบกินสิคะคุณโอ่งเดี๋ยวเส้นอืดไม่อร่อยนะคะจ้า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 
เฮ้ย เนี่ยเวลาคุณพูดเพราะๆแบบนี้นะน่ารักขึ้นเยอะมากรู้ตัวป่ะ หยิบตะเกียบให้หน่อยสิครับ
นี่คุณ จะให้ป้อนด้วยเลยไหมคะ
เอ้า ได้นะครับผมไม่ติด มา อ้ามอ้ำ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 เร็ว
อ่ะไป แกลงไปเก็บค่าเช่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวให้พ่อ เบาๆเบาๆโอ้ย รถฉัน
ป้าจุ๋มพ่อให้มาเก็บค่าที่
เดี๋ยวตามไปนะ
เฮ้ยนายเป็นอะไรหรือเปล่า นายเป็นอะไรหรือเปล่านาย
อะไรอะพี่โอ่งลุกมานี่เลยนะ นี่ นางวิวนี่แกอ่อยพี่โอ่งของฉันเหรอ
อย่าเข้าใจผิดนะ
แกจะมาโกหกฉันอีกก็ฉันเห็นอยู่กับตาว่าแกกำลังอ่อยพี่โอ่งของฉันน่ะโอ้ยอ๋อแล้วที่แกต่อยพี่โอ่งจนตาเขียวอ่ะมันเป็นแผนเรียกร้องความสนใจของแกใช่ไหมแกนี่มันนางงูพิษจริงๆเป็นอย่างที่ยายหยีพูดใช่ไหมคะพี่โอ่งตอบยายหยีสิคะพี่โอ่งทำไมไม่ตอบล่ะคะ
นี่ เขาลูกชิ้นติดคออยู่มาช่วยมันก่อนไหม
ฮะ
นาย เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง เป็นไงบ้าง
ยายหยีช่วยเองค่ะ
มานายอีกทีนึงนะ
ต้องแรงกว่าเดิมหน่อยค่ะพี่โอ่ง
ป้า ลูกชิ้นห้า อร่อยเหมือนเดิมเลยนะป้า ของใครวะ คุณวิวไอโอ่งโอ้โห มานี่มานี่มานี่ นี่คุณวิวมาอยู่กับไอโอ่งได้ไงครับเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่ามากินข้าวด้วยกันนะครับ แล้วเมื่อเช้ายอดชวนคุณวิวทำไมคุณวิวไม่มากับยอดอะครับ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่แบบนั้นนะเว้ยคือคุณวิวเนี่ยเขาแค่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฉันเพราะมีเรื่องให้ฉันช่วย
โอ้โหมากินด้วยกันยังเลี้ยงไม่อีกเหรอคุณวิว แกนี่มันไอ้หน้าตัวเมียจริงไอ้กอบผู้หญิงกิน
หยุดเลยนะไอ้พี่ยอดแกอย่ามาว่าพี่อ๋องของฉันนะ ถ้าจะผิดอ่ะก็ผิดที่นางนี่เลยที่มาอ่อยพี่อ๋องของฉันก่อน วันนี้แหละฉันจะตบสยบความสตอของแกเอง
คุณวิวหลบ นี่มาอนาคตพี่สะใภ้แกนะเว้ยจะทำอะไรคุณวิวไม่ได้นะเว้ย
พี่ปล่อยไอ้พี่ยอดปล่อยดิอุ้ย นางวิว
เฮ้ยยาหยีหยุดยาหยีหยุด พอแล้วนะ นี่ร้านค้าคุณวางหมดแล้วเนี่ยฮะ
พี่อ๋องไม่ต้องไปปกป้องมันค่ะมันจะแย่งพี่อ๋องไปจากยาหยีอ่ะ
ยาหยีพอแล้ว
แกยังไม่หายบ้าใช่ไหมนางยาหยี
พอแล้วยาหยี
ได้ หยุดนางยาหยี แก
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเราเป็นไงหายบ้าหรือยัง
ไอพี่บ้าแกทำอะไรของแกเนี่ย พี่อ๋องช่วย เอ้า พี่อ๋องหายไปไหนอะ
นี่คุณ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
จะไม่ให้รีบได้ไงคุณธนาคารจะปิดแล้ว
ผมนัดพี่นิกเอาไว้แล้ว นี่ โทรมาแล้ว ครับพี่นิกครับ ถึงแล้วใช่ไหมครับ ฮะ ถึงแล้วไปแล้ว พี่นิกครับคือเมื่อกี้นี้ผมมีเรื่องวุ่นๆนิดนึงนะครับก็เลยมาช้า พี่นิกช่วยกลับมาให้ผมสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ครับ
เขาว่าไงคุณ
คือพี่นิกต้องไปงานแต่งญาติที่ต่างจังหวัด เขาก็เลยกลับมาช่วยเราไม่ได้แล้ว คุณผมขอโทษนะ ผมไม่น่าชวนคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยอะ เมื่อกี้เขาโทรมาทั้งหลายสายผมไม่ได้รับเอง เอางี้คุณ เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยผมจะรีบมาทำเรื่องให้แต่เช้าเลยนะ นะคุณนะ เฮ้ยคุณ ผมขอโทษ คุณ sorry
อ้าววุ้น น้าสันยังไม่มารับอีกเหรอ คือวันนี้ น้าสันติดธุระ ก็เลยให้พี่วิวมารับแทนอะ แต่ดูเหมือนว่า พี่วิวเขาจะลืมเราแล้วแน่ๆเลย ถ้าอยู่ดอนแจ่ม พี่วิวลืมมารับเรา เราก็ยังกลับเองได้ แต่ถ้าเราไปอยู่กรุงเทพ เราจะกลับยังไงอะ
วุ้นอย่าคิดมากเลยนะ พี่วิวอ่ะอาจจะกำลังมาก็ได้ ไปขอยืมโทรศัพท์ครูข้าว โทรหาพี่วิวกัน จะได้รู้ว่าพี่วิวเขาถึงไหนแล้ว
ไม่ต้องหรอก เราไม่อยากเจอพี่วิวอะ วันนี้เราไม่อยากกลับบ้าน
เอ้าไม่กลับบ้านแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอะ
เราจะหนีออกจากบ้าน
ฮะจะหนีออกจากบ้าน
ห้ามบอกใครนะแม็ก พี่วิวนะพี่วิว บังคับให้เราไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ลืมมารับเราที่โรงเรียนอีก ดูสิ ถ้าเราหายไปจะสนใจความรู้สึกเราบ้างไหม
นี่คุณมาบ้านฉันทำไมเนี่ย ฮะ
คุณครับผมมาดีนะครับ นี่ผมเอาผลไม้สดๆจากสวนผมมาฝากคุณเลยนะ มีทั้งนี้ครับ มะเขือง
มะเฟือง
ก็ไม่อยากให้คุณเคือง มะเขืองนะ แล้วก็นี่ครับ มะโกรธ
มะกรูด
ก็ไม่อยากให้คุณโกรธอ่ะ มะโกรธนะ นี่ผมยิ้มด้วย <coughs> และก็นี่
มะขาม
มะขาม เฮ้ย นี่คุณเล่นกับผมด้วยเหรอเนี่ย ผมก็อยากมาขอโทษคุณเรื่องเมื่อตอนบ่ายนะครับ
นี่คุณตั้งใจเอามะเฟืองมะกรูดมะขามเพื่อมาขอโทษฉันถึงที่บ้านเลยเหรอ
เปล่า คือผมนัดกับน้าสันไว้นะครับ ว่าจะมาสังสรรค์กันนิดหน่อย ก็เลยหยิบติดไม้ติดมือมาด้วย สรุปว่า มักโกรธแล้วใช่ไหมครับ
เอาอง
ครับ
มาทำอะไรอ่ะ
ก็นัดกับน้าสันไว้ไงครับ
เหรอไม่นัดนี่
นัด แก่แล้วขี้ลืมนะน้าสันเนี่ยฮะ
เอาไอ้นี่ ปากเสีย เออวิวโทรหาน้าตั้งหลายครั้งอ่ะ น้าติดประชุมผู้ใหญ่บ้านอยู่มีอะไรเหรอ
ก็เรื่องที่วิวจะคุยกับน้าสันเมื่อเช้านั่นแหละค่ะ พอดีวิวไปเจอสมุดบัญชีพ่อแล้วมันมีเงิน5 ล้านเนี่ยเข้าออกบัญชีพ่อภายในวันเดียวกันค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ย มันตรงกับวันที่พ่อตายค่ะ วันนี้เนี่ยวิวไปถามที่ธนาคารมาแล้วนะคะแต่เขาไม่ยอมให้ดูข้อมูลค่ะเพราะวิวไม่ใช่ผู้จัดการมรดก น้าสันพอจะทราบเรื่องเงินนี้ไหมคะ
พ่อไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้น้าฟังเลยนะ และคนอย่างพี่พงษ์ ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้ เอาแบบนี้ น้ารู้จักผู้จัดการที่ธนาคาร เดี๋ยวน้าช่วยทำเรื่องให้
ค่ะ
โอเค แค่นี้ใช่ไหม ขอบใจมากนะเพื่อน น้ารู้แล้ว ใครเป็นคนโอนเงิน5 ล้านเข้าบัญชีพ่อวันที่พ่อตาย
ใครคะน้าสัน
จักริดสุพัฒน์ผล ใครครับน้าสัน
น้าไม่รู้เหมือนกันนะ ชื่อนี้ไม่คุ้นเลย ไม่น่าจะใช่คนดอนแจ่ม เพื่อนน้าเล่าให้ฟังว่า พี่พงษ์เข้ามาที่แบงค์
ได้แล้ว
แล้วก็ถอนเงินทีเดียว5 ล้าน เห็นว่าวุ่นวายกันทั้งแบงค์เลย
อันนี้ปลูกละล้านนะคะกำนัน
เพราะปกติ
เอ๊ะกำนันเบิกเงินไปเยอะขนาดนี้
ไม่มีใครมาถอนเงินเยอะขนาดนี้
ซื้อที่ใหม่หรือเปล่าคะ หรือว่าต่อเติมบ้านคะ หรือว่าออกรถใหม่คะ
และท่าทางพี่พงษ์ก็ดูรีบๆชวนคุยเล่นก็ไม่คุย
เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็ออกไปประมาณ10 โมง
ขอบคุณค่ะ
แปลว่าวันนั้นมีคนโอนเงินเข้าบัญชีพ่อ5 ล้าน แล้วพ่อก็ถอนเงินสดทั้ง5 ล้านตอน10 โมง
แล้วพ่อก็รถชนตอนบ่าย 3
หมายความว่า มีช่วงเวลาที่กำนันพงษ์เนี่ยถือเงิน5 ล้านไว้กับตัว ก่อนที่จะรถชน เป็นไปได้ไหมว่ามีคนรู้เรื่องนี้ ก็เลยดักปล้นกำนันพงษ์ครับ
นาว่าเรื่องนี้แปลกๆแล้วนะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่า
ต้องรอผลชันสูตรแล้วเราต้องรู้ให้ได้ว่านายจักริดเนี่ย โอนเงินมาให้พ่อทำไม5 ล้าน แล้วพ่อเอาเงิน5 ล้านเนี่ยไปทำอะไร
เดี๋ยวผมให้เต้ช่วยสืบหาครับว่าคนชื่อจักริดเนี่ยเป็นใคร
วิว ไม่ต้องเป็นห่วงนะ น้าจะสืบหาความจริงให้ได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อกันแน่
ขอบคุณนะคะน้าสัน งั้นเดี๋ยววิวไปเรียกวุ้นที่บ้านน้าสันนะคะ จะได้มากินข้าวด้วยกัน
วุ้นไม่ได้อยู่ที่บ้านน้านะ
อ้าว ก็น้าสันรับวุ้นมาจากโรงเรียน วุ้นจะไม่อยู่บ้านน้าสันได้ยังไงคะ
น้าไม่ได้ไปรับนะวันนี้ น้ามีประชุมไง บอกให้เราเนี่ยไปรับ อย่าบอกนะว่าลืม
วิวมัวแต่วุ่นเรื่องนี้จนลืมน้องไปเลยค่ะ
เนี่ย2 ทุ่มแล้วนะครับ ถ้าวุ้นรู้ว่าวิวลืม ก็น่ายืมมือถือคนอื่นโทรกลับหาสิครับ
หรือว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับวุ้นน่ะ
ฮัลโหลข้าว เก่งอยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่า เป็นไงบ้างข้าว แกเจอวุ้นไหม
ใจเย็นก่อนวิว ตอนนี้นพลพาลงกำลังช่วยดูร่องเรียนกันอยู่ ส่วนเต้ก็เพิ่งบอกให้เพื่อนช่วยตามหาด้วยอีกแรง เจอไหมคะนพล
ผมไปตามหาแถวห้องเรียนห้องน้ำก็ไม่เจอเลยครับครู
ตรงสนามเด็กเล่นโรงอาหารก็ไม่มีครับ
งั้นเดี๋ยวพวกเราออกไปถามร้านค้าแถวหน้าโรงเรียนให้ครับเผื่อว่าจะมีใครเจอวุ้น
ค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
ครับ ข้าว เจอวุ้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะ
ช่วงพักกลางวันค่ะ วุ้นเขาบ่นน้อยใจที่วิวจะพาเขาไปอยู่กรุงเทพ ดูท่าทางเขาคงไม่อยากไปจริงๆค่ะ
แล้ววุ้นเขามีเพื่อนสนิทไหมข้าว เผื่อเขาจะรู้ว่าวุ้นไปไหนอะ
แม็ก ฮัลโหลลุงหมายคะ นี่ครูข้าวนะคะ เป็นครูประจำชั้นของแม็กค่ะ ขอคุยกับแม็กหน่อยค่ะ
แม็ก ครูข้าวจะคุยกับหนูลูกอ่ะ
ครับครู อะไรนะครับ วุ้นยังไม่กลับบ้านเลยเหรอครับ
ใช่ พวกครูกำลังตามหากันอยู่ เรารู้ไหมวุ้นไปอยู่ที่ไหน
ไม่รู้อะครับ แต่ก่อนที่จะแยกกันอะครับ วุ้นเขาบอกว่าจะหนีออกจากบ้าน
ฮะ
แต่พอผมถามว่าวุ้นจะหนีไปที่ไหน วุ้นเขาก็บอกว่าไม่รู้อะครับ ผมก็เลยบอกให้วุ้นอะกลับบ้าน และผมก็ไม่คิดว่าวุ้นอะจะหนีไปจริงๆอะครับ
งั้นถ้าวุ้นติดต่อเรามาแล้วรีบโทรบอกครูเลยนะ ขอบใจมากนะแม็ก
ครับ
นี่ วิวเป็นต้นเหตุที่ทำให้วุ้นหนีออกจากบ้านจริงเหรอคะ
คุณใจเย็นก่อนนะ การที่คุณมาโทษตัวเองตอนนี้เนี่ย มันไม่มีประโยชน์หรอก ผมว่าตอนนี้นะครับ เรามาช่วยคิดดีกว่าว่าจะไปตามหาวุ้นที่ไหนดี
เต้ เป็นจังใดบางเต้มีไผพอหุ่นบอ ฮะ โตแน่ใจแล้วบอว่านั่นน่ะเป็นวุ่น โอเคโอเคจังสันเดี๋ยวไปพอกันอยู่โรงพยาบาล
ข้าว มีเรื่องอะไร
มีวอแจ้งเต้มาว่าเจอเด็กผู้หญิงจมน้ำที่คลองชนค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้กู้ภัยกำลังจะพาไปส่งที่โรงพยาบาล
โองไปเลยไปนะครับ เร็วครับ